สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องนี้ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ นี่ครับ วันนี้เรามาเจอหัวลากของดินแดนประดิบครับ นี่ ดินแดนประดิบก็ต้องเป็นหัวลากแบบขาวๆเลยครับคันนี้นี่ครับคันนี้เป็นเจ้า ISUZU GIGA ครับ GIGA แต่ว่าตัวนี้เป็น GIGA ของตัวที่มีขายในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้หัวลากนี่สวยๆเลยครับคันนี้นะครับ คันนี้มาจากทีมของคุณอาร์มครับ นี่ครับ อาร์มอินทรชิตครับทรานสปอร์ตนะครับนี่ ด้านบนตรงหัวกิ้งก่าเขาเขียนไว้นะครับติดสติกเกอร์ไว้นะครับ นี่ดูด้านหน้าก่อนครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นหัว ที่เป็นหัวลากของ ISUZU ครับ แต่เป็นหัวลากของ ที่มีขายในประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับตัวนี้ นะครับนี่ แล้วก็ พวกแถวเมืองนอกครับ แต่บ้านเราไม่มีตัวนี้นะครับบ้านเราจะเป็นตัวหัวเล็กๆนะครับบ้านเราหัวแคบๆนี่ โฉมเมืองนอกก็จะเป็นหัวกว้างๆแบบนี้นะครับ แล้วคันนี้ก็จะเป็นเจ้า GIGA ที่เป็นรุ่นหัวลาก หัวลากก็จะเป็นหน้าแบบนี้ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นนี่ครับหน้ากระจังหน้ากระจังสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ กันชนหน้าเขา เข้าไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ <coughs> ดูใกล้ๆกันบ้างนะครับนี่ครับไฟหน้าเขา กันชนหน้าก็แบบนี้นะครับ เราหลบมาข้างขวาเลยครับข้างขวาแดดไม่ส่องนะครับนี่ กันชนหน้าแบบนี้นะครับ กันชนหน้าก็จะมีตัวที่เป็นบันไดแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวสเกิร์ต ถัดจากมันตัวบันไดข้างลงไปด้วยนะครับเนี่ยบันไดขึ้น ห้องโดยสารนะครับจะมีตัวสเกิร์ตที่เป็นสีโครเมียมด้วยนะครับนี่ ได้เป็นชิ้นงานใหม่ๆแล้วก็ หัวใหม่ๆคงจะกริบเลยครับเนี่ยนะครับตัวนี้ขนาดนี้ เป็นรถมือสองแล้วก็ยังสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่ตัวหน้าก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับ นี่งานเขาโอ้โหงานสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้ตรงแก้มด้านข้างก็จะมีตัวเจ้า คีบรีดลม ตัวนี้จะมีคีบรีดลมตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยข้างๆข้างๆแก้มมีคีบรีดลมตรงนี้ นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ นี่กระจกมองข้างเขา เป็นแบบนี้ครับเป็นไฟฟ้านะครับไฟฟ้า นะครับ นี่หัวญี่ปุ่นก็จะมีสติกเกอร์สไตล์นี้ครับติดด้วยครับ20 ตัน <laughs> นี่คันนี้หัวกว้างอย่างที่ผมบอกไว้ครับหัวกว้างก็จะมีเจ้าตัวปัดน้ำฝนที่เป็น3ก้านนะครับ3ก้านโอ้ถัดขึ้นไปจากบนกระจกเหนือกระจกขึ้นไปก็จะมีตัว sun visor ด้วยครับนี่ครับ sun visor ตรงรุ่นครับนี่ตรงรุ่น ที่บอกว่าตรงรุ่นเพราะนี่ครับ ด้านนี้เห็นไหมครับด้านนี้ จะเว้าตรงขาที่กระจกมองหลังไว้ด้วยนะครับเนี่ย ยึดไว้ด้วย และด้านนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบพับได้นะครับเป็นไฟฟ้านะครับ นี่ เรากลับมาดูที่ตรงหน้ากระจังกันต่อครับนี่ครับคันนี้5ดาวครับคันนี้5ดาวนะครับ นี่ ติดสติกเกอร์ญี่ปุ่นนะครับ No Street Racing นะครับนี่ไม่ขับบนถนนหลวงนะครับไม่ขับซิ่งบนถนนหลวงประมาณนั้น นะครับนี่โลโก้ ISUZU นะครับ เป็นทรงนี้ ตัวหน้ากระจังก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นช่องคีบ6ช่องนะครับ ช่อง แล้วตัวด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เหยียบขึ้นเช็ดกระจกบังลมหน้าได้ด้วยนะครับเนี่ย นะครับ เป็นแนวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวสเกิร์ตต่อจากตัวกันชนหน้าลงไปอีกนะครับเป็นโครเมียมด้วย นี่ทำให้ดูหน้าดูใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะครับ นี่เราดูหัวด้านข้างกันบ้างครับหัวด้านข้างนะครับ นี่หัวสวยเลยครับ ด้านนี้ด้านประตูด้านซ้ายสเปคญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีกระจกมอง เขาเรียกว่ากระจกมองขาอ่อนประมาณนี้ครับนี่ด้านซ้าย นะครับ ตรงประตูนี้ก็จะมีประตูนะครับกระจกเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ ให้คนขับสามารถมองเห็นตรงมุมอับทางด้านซ้ายได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ ที่สำคัญก็คือกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างของเจ้าตัว GIGA ตัวนี้ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับนี่ที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนของกระจกมองข้างด้วยนะครับนี่ เป็นพับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อมียางหุ้มแบบนี้ฮะทำสวยงามเลยครับเนี่ย นะครับ นี่บันไดขึ้นไฟเฟยส่องบันไดขึ้นสวยงาม นะครับ แล้วตัวบังโคลนก็เนี่ยครับ มีตัวแผ่นยางที่โอบหุ้มมานี่เกือบจะอมล้อหมดแล้วครับเนี่ย ทำให้ดูสวยงามเลยนะครับดูเต็ม นี่ด้านข้าง นี่ตรงนี้ก็จะมีตรงหัวกิ้งก่าก็จะมีตัว เว้นช่องไว้สำหรับจุดยึดต่างๆนะครับอาจจะเป็นจุดยึดสำหรับตัวบันไดข้างนะครับเนี่ยตัวบันไดข้าง ก็สามารถยึดได้นะครับเนี่ย นี่ด้านหลังหัวเก๋ง หัวกิ้งก่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่เต็มนะครับเนี่ย มาแค่นี้เองนะครับ มาแค่นี้เอง นี่ครับ คันนี้ก็รถผสมนิดหน่อยนะครับแค่ข้างล่างช่วงล่างเป็น360ครับ แต่ว่าตัวหัวนี่ก็จะเป็นรุ่น380นะครับ นี่เรามาดูด้านขวาครับด้านขวา ตรงนี้ก็จะมีตัวที่ เหยียบด้วยนะครับเนี่ยที่เหยียบขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าติดบันไดก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เหยียบอีกทีนึงนะครับเนี่ย นี่ครับชื่อรุ่นเขา GIGA นะครับ อันนี้ ภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าอะไรผมอ่านไม่ออกครับนั่นนี้นะครับ เนี่ยครับตัว sun visor ที่ผมบอกว่าเป็นของแท้ตรงรุ่นก็จะมีเว้าตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆน่าจะหายากอยู่พอสมควรครับ ด้านหลังหัวเก๋งเขา ช่อง รับอากาศก็เป็นแบบนี้ครับนี่ ช่องรับอากาศเข้าเครื่องนะครับโอ้โหก็เริ่มเลย นะครับ นี่คันนี้เป็นท่อ ปลายแหลมเปียบเลยนะครับ นี่ครับ ดูมุมรวมๆอีกทีนะครับนี่ สวยงามสวยงาม เราเจอแล้วก็ต้องมารีวิวให้เพื่อนๆชมครับหัวลากรุ่นแบบนี้หายาก ไม่ค่อยเจอในบ้านเรานะครับเนี่ยพอเจอแล้วก็ต้องรีวิวซะหน่อย นะครับ ก็ฝากเจ้า หัวลาก GIGA J8 ไว้อีกหนึ่งคันครับ นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ออกจากทีมงานของคุณอาร์มครับ อาร์มอินทรชิต ทรานสปอร์ตนะครับ สวยงามมากๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับครับจะได้มารีวิวรถสวยๆนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ